ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
หากิน
ไม่น่าเลย
เจ๊ คิดถึงเจ๊มากเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยเห็นกันอยู่หลัดๆโอ้
เดี๋ยว
เมื่อไหร่เจ๊จะกลับมา
ร้องไห้ทำอะไรนะทำไมนะ
คิดถึงเจ๊อ่ะ
ย
ใจหายอ่ะ
ดูเลย
ดูดิ
ป่านนี้คงจะไปอยู่ที่ชอบ
เปิดรายการก่อนคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ
จะร้องไห้ทำไม
คิดถึง
คิดถึงไม่ แต่คิดถึงก็แค่แบบเจ๊คิดถึงนะอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบมาฟูมไฟายแล้วแบบ
ก็มันคิดถึงมากอ่ะ
ก็ใช่แต่เงียบขนาดนี้ไม่รู้ตุยไปยังคุณแม่
ตุยคืออะไร
แม่เขาไม่รู้บอกเขาไม่หน่อย
ตุย
ตายไปยัง
เนี่ยชอบมีศัพท์อะไรประหลาดประหลาดมาคุณผู้ชมแล้วเราก็ตามไม่ทันพี่สุบอกว่าขอพักอีกสัก1 สัปดาห์ค่ะและเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างร่างกายเพราะว่าจริงๆพี่สุเป็นคนแข็งแรงเริ่มกลับมาอยู่บ้านแล้ว
อ่า ใช่
โอ้ถ้าอีเจไปครบคู่เลยเนาะ
ค่ะ อยู่กับลูก
ทำไมอ่ะ
อ้าวพี่เป้าพี่แอลพี่เพิ่งพี่เจคนนะโอ้ครบ้คู่เลยนะ
ๆก็ โอ
ยังคุณผู้ชมพี่สุยังทำงานกับพวกเราอีกนานพวกเราคิดถึงนะเจ๊
คิดถึงค่ะ
ขอให้มีความสุขกับลูกๆก่อนแล้วเดี๋ยวแข็ง่
ใช
แม่ไม่ต้องกลัวหรอก
แรงแล้วกลับมาทำงาน
เจอยู่กับเราอีกนานอยู่เป็น10
ทำไมอ่ะ
10 ปี
แข็งแรง
10 9
นับถอยหลังบ้ามาเข้าดาวอะไรตอนเนี้ย
โถ่เอ้ยแล้วก็ไม่มาบอกอย่างนี้ว่าจะเล่นเขาดาวโถ่เอ้ยคุณ
เออ
ทำไมแม่
ผู้ชมรู้พี่สุวันก่อนเนี้ยพวกเราเนี่ย direct message คุยกัน
โอ้เหรอ
อ่าฮะ
บอกว่าพี่สุอยากกินของเปรี้ยวอะไรไหมบอกมานะ
อ่าฮะ
นางบอกก็อยากได้ของเปรี้ยวอยู่นะ
เหรอเหรอ
อ๋อ
แต่ว่าเอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราเชิญมาให้เจ้น้ำลายสอก่อน
เออเออ
อ๋อให้เขาดูก่อนใช่ไหมแม่
และเดี๋ยว ให้ดูเสร็จพอเราจบรายการเสร็จเดี๋ยวเราแพ็คส่งไปให้
เอออ่าอ่า
อ่ะโอเค
ขอต้อนรับน้องเจเจเจ้าของเพจหวานเจี๊ยบผลไม้ทรงเครื่อง แค่แดงสวัสดีน้องเจเจค่ะ
เจ๊
สวัสดีคร
สวัสดีลูกเจเจ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีลูกจ๋ามีอะไรมั่งหนูมีอะไรมาบ้างเนี่ยผลไม้ทั้งหมด
วันนี้จะมีตัวเป็นลอยแก้วครับ จะมีสลัดลอยแก้ว
จ้ะ
ลูกตาลลอยแก้ว
อ่า
ลิ้นจี่ลอยแก้ว ลูกพีชลอยแก้ว
โอ้ตามหน้าเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่ครับ
ตามฤดูกาลช่วงนี้
ใช่ครับ
เออ
กระท้อนกำลังมา
ใช
ใช่
ฤดูกระ
่
อันนี้ก็จะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นทรงเครื่อง
ท้อนกำลัง
อ่าสละเหรอลูกเหรอ
ก็คือ
สลัดทรงเครื่องส้ม
สละทรงเครื่อง
สละแล้วทุกอย่างเหรอลูกเหรอ
โอทรงเครื่อง
ไม่ใช่ เจเจเป็นคนที่ทำเองทุกขั้นตอนเลยเปล่า
ใช่ครับ
อะไรบ้างที่หนูทำเองอย่างเช่น
อืม
ก็ถ้าอย่างเป็นตัวลอยแก้ว
ลอยแก้ว
อืม
เราก็จะเริ่มจาก ต้มเองควานเองแกะ
อืม
ค่ะค่ะ
เองซื้อวัตถุดิบเอง
ค่ะ
อืมเจเจขายที่ไหนบ้างอะลูกจ๋า
ส่วนมากหนูจะขายในเพจ
อืม
ไม่ค่อยแบบเปิดหน้าร้านเพราะว่าหนึ่งคือสภาวะตอนนี้คือเราต้องมาแบกรับภาระ
อืม อืมอืม
ค่าเช่าร้านค่าเช่าที่อะไรเงี้ย
ใช่
ต้องเป็นแบบ
เราขาย
pre-order ไหมหรือว่าหนู
pre-order เลยครับ
จะบอกในเพจส่วนใหญ่ในเพจเวลาเขาจะทำเขาจะประกาศบอกกัน
ใช่ครับ
ก็จะบอกเลยนะว่ามี
วันนี้เปิดนะเปิดรับออเดอร์
กี่สิบชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ส่วนมากหนูก็จะโพสต์วันนี้มีอันนี้นี้นี้
ค่ะ
คือสละลูกตาลอะไรพวกนี้โพสต์เสร็จแล้วก็
เออ
จ้ะ
ให้เขามาเข้ามาโพสต์ต่อจากเราว่า
เออ
อ่า
ว่าเขาจะเอาเท่าไหร่
เขาจะเอาอะไรใช่ครับ
อ่า
confirm กันไป
ใช่
แล้วขายเฉพาะในกรุงเทพไหมส่งเฉพาะในกรุงเทพไหมหรือทั่ว
ส่งในกรุงเทพส่วนหนึ่งแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยครับ
จ้ะ
แต่จังหวัดนุส่งยังไงอะลูก
ต่างจังหวัดอย่างตัวเนี้ยลอยแก้วเราจะส่ง
ฟรี
เป็นฟิตแล้วก็ส่งห้อง
ห้อง
อ
เย็นใช่
เย็น
ืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแยกแล้วห้องยงห้องเย็นส่งได้
ใช่ครับมีขนส่งห้องเย็นคือแบบ number one สุด
number one เลยนะ
ถ้าอย่างนี้แบบ
ใช่
น้องนะ
ว่าจังหวัดไกลๆก็สามารถได้สิใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ยดี
อย่างล่าสุดที่ส่งไปก็จะมีเชียงใหม่ตรัง
อืม อืม
สตูล
อุ้ย
เพราะว่าส่งไปคุณภาพมันก็
ตายแล้ว
โอ้
ใช่ครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราตอนก่อนเราเคยทำแช่
ยังเหมือนเดิม
ในส่วนเป็นแค่ถังน้ำแข็ง
อืม
เราทำแล้วเราแข่งกับเวลาพอหลังๆเรากลัวผลิตภัณฑ์เราอะเสีย
อืม อ่าฮะ
เราก็เลยลงทุนในเรื่องของการ
ฟรีซ
ฟรีซซื้อตู้ freeze มา freeze ก็ยังเป็นน้ำแข็งไปถึงทุก
ก็ลบสอง
ผู้รับ
ที่เลยครับ
องศาคุณแม่-2 องศามันก็ไปถึงมือ
ใช่ครับ
อ๋อ
ลูกค้าก็
เจเจ
ผู้รับเลย
ยังสดอยู่
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนอยากแบบรับไปขายอะลูกได้ไหม
อู้ดีจังเลยอ่ะ
รับไปขายได้ครับอย่างตัวนี้คือเราขายอยู่ของเราเองก็คือ25
ลูกคิดยังไง
บาท
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างเป็นตัวทรงเครื่องก็จะมีราคาทรงเครื่องจะต่างกันตรงที่ว่าสละกับส้มโอเนี่ยราคา60 บาท
อืม
แล้วก็ตัว ที่เป็นกระท้อนเนี่ยเราขายอยู่ที่80
อืม
บาทลูกค้าสามารถไปบวก80ถึง100 บาทได้แล้วก็ตัวกระท้อนก็จะบวกได้ถึง100ถึง120
อือหือ
บาท
อือ
เพราะ
อืม
หือ
ว่ากระท้อนเราคือเราใช้1ลูกคือแบบ5ขีดถึง6ขีดเพราะว่าเวลาเราทำปอกเปลือกปอกอะไรแล้วอ่ะ
อือหือ
อืม
เขาจะอยู่ที่ประมาณ4ขีดถึง5ขีดอยู่แล้ว
อืมมันก็จะ
ก็ไปบวกกำไรเอา
แม่
อ่า
ได้
ใช่
เห็น
จะ
ลูกใหญ่
ภาพไหม
เนาะอ๋อ
โอ
ใหญ่มากนะ
้ หนู
บะอึ้งเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเนี่ยสละของหนูเนี่ยอืมมันเด็ดมากเลยแล้วทำยากด้วย
ใช่ครับแม่
มันยากยังไงลูก
ยากก็คือตรงที่ว่า สละที่เราจะใช้คือจะเป็นสละสุมาลี
อืม
แล้วก็พันธุ์สุมาลีครับแล้วก็คือรสชาติเขาอาจจะเปรี้ยว
พันสุมาลี
อืม
เปรี้ยวเลยแต่ถ้ามีอีกประเภทหนึ่งก็คือ
อีกพันหนึ่ง
จะเป็นสุมาลีเหมือนกันแต่จะออกหวานแล้วคือเหมือนอารมณ์ประมาณเขางอมแต่เราจะใช้เปรี้ยวเลยเพราะว่าหนึ่งคือเราจะต้องควานและต้
อืม อืม
มก็คือจะบวกกับน้ำเชื่อมที่เราใส่เข้าไปมันจะมีความหวานกับความเปรี้ยวมันจะได้รสกลมกล่อมของ
อ๋อ
โอ
มัน
ลูกถึง้เลือกพันธุ์ที่มันเปรี้ยวไงใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็คือเราจะใช้
มันก็
เกลือในการตัดและดึงรสเขาขึ้นมา
โอ้ลูกขั้นตอนยากพอสมควร
อืม
เฮ้ยยังไม่หมดแค่นั้นนะเห็น
ใช่ครับ
อ่ะ
บอกลูกต้องไปต้มอะไรนะต้มเม็ด
อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัว
เป็นเคล็ดลับ
เลยลูกเหรอ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่อื่นเขาทำแบบไหนอะไรยังไงเราก็เลยแบบคิดวิธีของเราเองโดยการที่ไม่ให้เสียต้นทุนมันเปล่าเพราะว่าเม็ดอ่ะมันจะมีตัวเนื้อที่มันติดอยู่ที่ขั้วเม็ด
อ่าอ่า เออเออเออ
เราก็เลย อะแดปแอปแอมันเอามาต้ม ใช่
แอปแป้ เอาไอ้แอปแป้เนี่ยไปทำอะไร
เอาไปต้มแม่เพราะว่าหนึ่งคือมันจะได้มีกลิ่นและ
เอาไปต้มก็คือปรับ
อ๋อ
ก็ความเปรี้ยวของตัวที่มันติดอยู่ที่เม็ด
อ๋อฮะ
ออกมาก่อนส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเราจะใช้แต่เนื้ออย่างเดียวอะความเปรี้ยวเขากับความหอมเขามันอาจจะไม่พอ
อ๋อ มันเนาะอ๋อ
แล้วน้ำที่ได้จากการต้มลูกไปทำอะไร
อืม
ก็มาเป็นนี้
อ๋
โอ้เหรอ
ใช่เรา
อ
ก็ช้อนเอาเม็ดเขาอะออก
เออเดอะ
ชิมได้เลยไหมลูก
เดี๋ยวที่ใจคอจะไปดูเขาคว้านก่อนเหรอ
ชิมได้เลย
ดูเขาคว้านก่อนแม่แหม่ม แม่จ๋า
คว้านเลยจ้ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตใส่คู่มือนะฮะ
ลูกจ๋า
ได้ได้ลูกอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าคุณผู้ชมขั้นตอนในการคว้านนะคว้านเม็ด
เอาไงเดียวงี้อ่ะ
อร่อย
ของไอ้เจ้าสละเนี่ยมันเขาบอกมันโหดมาก
ชื่นใจเนาะ
อร่อยมากได้แล้ว รสชาติเปรี้ยวนะ
จ้าลูกจ้า
นะเปรี้ยว
หวานตัดเค็มโอ้โหมันดู
กลมกล่อม
มันกลมกล่อมเลยใช่ไหมแม่อ่ะแม่มาดูเขาคว้านเม็ด
แบบ จ้ะจ้ะ
อุ้ยพี่ละเสียวนิ้วลูกจังเลย
คมมากไหมลูก
คมครับ
ต้องคมเนาะไม่งั้น
ใช่
มันจะเละใช่ไหมลูก
ใช่
อุ้ยหายมันไม่ง่ายเลยว่ะ
อ๋อ มีหน้าละตักเขาเลยต้องเอาไอ้เม็ดแอบแอ้มันเนี่ยมาทำเป็นแบบว่า นะเสียดาย
เทคนิคเขานะ
ใช่ใช่
เจเจ
เคล็ดลับ
หุยมันไม่ง่ายเลยนะลูก
ไม่ง่ายแม่
นี่ปิ้นออกมาเห็นไหมมันมีเนื้อเหลือ
แต่เขาจะมีในทางการเรียนของคหกรรมก็คือในการใช้มีดหรือการใช้ขวานเนี่
จ้าลูก
จ้ะ
ยเขาจะมีวิธีในการที่ให้เนื้อเหลือน้อยที่สุดแต่โดยส่วนตัวหนูอะหนูไม่ได้ถนัดกับอันนี้มาก
เออ
ใช้20 กิโลเหลือเนื้อกี่กิโล
เนื้อจะเหลือประมาณ10 โลครับ
ครึ่งต่อครึ่งเลย
อืม
ใช่ครับครึ่งต่อครึ่ง
เนี่ยดูสิกว่าจะได้แต่ละเม็ดน่ะ
แต่
ใช่
ให้ก็
นี่ถือว่ายังไม่ละเอียดพอนะลูกนะใช่ไหม
ใช่ใช่แม่แต่คือหนูก็เลย
เขารีบ
อะไรนะไฮ
แบบ
ยังไม่ละเอียดพอ
อ่ะลูกวางมาทำเองนะ อุ้ยไฮ
นี่โอ้ย
อืม
อย่าง ที่เขาขายกันก็คือปากมันจะแบบ เนื้อตรงเนี้ยมันจะชนกันเลย
เออฮะ
เหรอลูกเหรอ
คือใช่ครับ
โอ้อันนั้นแกะชำนาญมากนะ
เอออ่ะถือว่าสมมติว่า
อ่ะสมมติว่าผ่านโอ
แม่
อ่านี่
ก็
้
เป็นอย่างนี้
นี่ไงเจเจเขาถึงเอาเม็ดเนี่ยไปต้มไงแม่
ใช่หนูก็เลยเอาเม็ดเนี่ยตอนแรกก็ทิ้งนะทิ้งเป็นกระป๋องกระป๋องเลยก็เลยแบบ
อ่าฮะเสียดายเนาะ อืม
เอาวะ
เออ
ลองดู
เออ
เราลองต้มดูว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง
เออ เออ
เราก็เลยเอาไปต้มกับใบเตยแล้วทีเนี้ยเขาก็
อืม อืม
เออมันมีรสชาติ
น้ำมันออกมา
โย่
น้ำมันออกมันมีกลิ่น
เพราะมันกลมกล่อมนะคุณแม่
ไปดูกระท้อนต่อไป
กระท่อนเป็นไงกระท่อนเป็นไงเออไล่
จ้ะ อ่ะให้แมวกินไปหายมาทำงานเร็ว
<laughs> เห็นบอกว่ากระท้อนไม่น่าจะยากถึงไอ้นี่ไหม
กระท้อนเหรอครับกระท้อนไม่ยาก
เนาะ
แต่จะยากตรงที่จะทำยังไงไม่ให้มันดำ
อ๋อเออ
เออเพราะอะไรทำยังไงลูกจ๋า
ก็ปกติทั่วไปเขาก็จะออกแบบผิวเขาจะออกสีเขาจะ
ค้ำๆ
แบบเหมือน
เรียกสี
หน่อย
เนื้อนะ
ใช่เนื้อสีน้ำตาลอิดๆอะไรเงี้ยแต่ของเราคือทำให้เขาขาวดูเหมือนก้นเด็ก
อืมอืม เออเออเออ
เออ
ทำยังไงทำไงเราคงไม่ต้อง
ขาวดูเหมือนก้นเด็ก
เราคงไม่ต้องใส่ผงซักฟอกอะไรพวกนี้นะ
ไม่ใส่ครับคือจะเป็นน้ำเกลือ
อืม
โอ้
น้ำกับเกลือเกลือเจก็จะใช้เกลือป่นกับเกลือเม็ดแล้วก็
อืม อือหือ
จะมีเป็นผงมะนาว
อื
แต่คือที่อื่นหนูไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนนะแต่หนูคือใส่ผงมะนาวแล้ว
ม อ่าฮะ
จ้ะ
ก็ควบคู่กัน
นี่เราบอกสูตรมาเลยเหรอลูก
บอกหมดเลย
ไม่กลัวคนอื่นเขาไปก๊อปเหรอลูก
ไม่กลัวเพราะว่าของเราดีแม่
นี่
อะไรจ๊ะลูกเขาเหมือนเขาต้องการอะไรสักอย่าง
ได้ค่ะ
อยากจะบอกให้รู้ว่าทั้งหมดเนี้ยเจเตรียมเองใช่ไหม
ใช่ครับ
มะพร้าวแม่เห็นมะพร้าวไหม
มะพร้าวคั่วเอง
มะพร้าวคั่วเองหมดเลยแม่
ทำไมลูกไม่ไปซื้อสำเร็จรูป
คือตลาดอะถ้าเราซื้อหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าเขาคั่ว
นานหรือยัง
นานยังโอ้นี่ไงจริงจริง
นานแค่ไหน
แล้วก็ไม่กินกับใครด้วยกินคนเดียว
อืม
อ่า
เนี่ยดูสิยังใส่อีกอะไม่จบอะ
เออเออ
อ๋อ
ล้นนะลูกล้นนะ
ล้นลูกล้นเอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวคุณแม่ตักใส่ปากได้เออ
ถ้วยเล็กไปไหมคุณแม่
จานน้องโชว์น้องโชว์แต่ทางนี้จะกินไง
ได้กลิ่น
ไฮยังไม่ได้ไอแล้ว
ได้กลิ่นฉุนดิ
อร่อยมาก
อือหือ
โอ้ยอยากกินไปทั้งหมดเลยอะ
ที่ไอเนี่ยเพราะไม่ได้กินไง
ถั่วนี่ถั่วก็คั่วเองด้วยใช่ไหมเจ
หนูเรียนเรื่องอาหารมาป่ะลูก
ใช่ครับ
ก็จะ
หนูเรียนเกี่ยวกับ
ชี้น้ำจิ้มน้องใช่ไหม
งานเทคโนโลยีงานประดิษฐ์สร้างสรรค์ครับเกี่ยว
เอาเหรอ
หนูไม่ไหวแล้วนะแม่
กับงานดอกไม้งานใบตอง
เอาแล้วอาหารหนูมารู้ได้ไงอ่ะหนูไม่ได้เรียนอ่ะ
ก็คือเราลองผิดลองถูกลองทำลองกินดูอะครับ
อ๋อ ชอบใช่ไหมลูกอืม
ใช่ครับ
ตายแล้วไม่ทำรายการแล้วได้ไหม
ได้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 
พักเลยได้ไหมให้พี่ไฮทำได้ไหมพี่ไฮทำต่อดิอ่ะทำต่อ
ได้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 เลยได้
คุณผู้ชมค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาขายผลไม้ลอยแก้วหนูทำอะไรมาก่อนลูก
ปกติหนูจะเป็นช่างฟรีแลนซ์เป็นเกี่ยวกับช่างดอกไม้ฟรีแลนซ์ทำงานเกี่ยวกับ
อืม
wedding อะไรเงี้ยครับ
ก็คือไปจัดตรงไหนหนูก็ไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับอย่างแม่มีงานแต่งแม่เป็น organize หนูก็
เออเออเออ
จ้างหนู
แม่มีงานแต่ง
หรือแบบแม่รับงานแต่งมาที่หนูแม่มแต่ง
เออเออ อ่ะรับมางานนี้โอ้ยหนูมาช่วยจัดหน่อยแล้วหาคนมาสักสองคนอะไรเงี้ย
ใช่หนูก็จะไป
หนึ่งในนั้นหนูก็ไปเสียบด้วยเหรอลูกเหรอ
ใช่
งานแต่งดังๆอ่ะเจเจทำมาแล้วของใครมั่งลูก
ได้
ของใครบ้างลูก
คนมีฝีมือยังไงก็ไม่อดตายค่ะ ช่วงหน้ามาฟังกันนะคะว่าใครกันหนอที่เจเจได้ไปจัดดอกไม้ให้ บอกเลยนะคะว่าอย่างเฟี้ยวงานเนี้ย
ทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยดรจิว G5 Essence Plus
งานแต่งดังๆอ่ะเจเจทำมาแล้วของใครมั่งลูก
ได้
ของใครบ้างลูก
ต้องบอกก่อนว่าหนูอะเป็นเหมือนฟรีแลนซ์เฉยๆหนูก็ไปทำกับบริษัทใหญ่คือบริษัทเรนฟอเรส
เออ
ก็คือเขาจะรับงาน organize ทั้งหมดเลยดารานู่นนี่นั่นก็จะมีพวกชมพู่ซีศิวัฒน์ลิเดียอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ เหรอ
ก็คือเราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งในงานเขา
ไปเสียบดอกไม้ในงานเขาเออ่
ใช่ไปเสียบดอกไม้ใช
ก็เลยได้ก็น่าจะดีสิลูก
ก็ดีดีเลยครับก็คือหนึ่งคือทำงานหนึ่งเราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ2,000ถึง3,000
อืม อ่ะ
บาท
อืม
แต่ถ้าเรารับเองเราก็จะอยู่แบบ
แน่นๆ
เยอะกว่า
เออ
ใช่
เจช่วงที่พีคสุดเลยเดือนหนึ่งนะสักกี่งานมะพร้าวด้วย
อ๋อ
พีคสุดเดือนหนึ่งกี่งานก็ทุกอาทิตย์อะแม่
โอ้โห
ทุกอาทิตย์ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เราจะมี3 ถึง 4งาน
ช่วงโควิดมานี่เป็นไงกริบ
เงียบเลยแม่
สนิทไหม
คืออยากจะตอกโลงแล้วก็นอนลงไปเลย
โอ้โห โตเอ็นดู
โอ้ลูก
เอ็นดู
มันเป็นศูนย์เลยเหรอ
ใช่เป็นศูนย์เลยคือมันไม่มีอะไรรายได้จากงานหลักเราที่เราเคยทำที่เราเคยรักเนี่ย
เออ เออ
มันหายไปเลย งานศพก็ไม่มี
เออ
รอบที่แล้วมารอบหนึ่งหนูมีงานศพ2งานก็เขาก็ไม่ตายกันก็เขาก็ไม่ตายกันหนูก็ไม่เข้าใจ
หนูเขาตายแต่โควิดเขารูดซิปแล้วไปเลย
อ๋อ โอเค
เออ
โอ้ยเจเจนี่การเป็นแม่ค้าเจเจไม่ต้องการเลยใช่ไหม
ไม่ชอบ
ลูก
ไม่คิด
ใช่ไหมลูก
ไม่ชอบเหรอตอนแรก
ว่าจะทำ
ไม่ชอบเลยไม่ชอบการเป็นแม่ค้าคือหนึ่งคือเราต้องแบบ
มันจุกจิกกันเนาะเนาะเออเออ
แม่เอาไหม แม่ซื้อเหอะซื้อเหอะหิ้วไปแล้วก็แบบ
เออเออเออเอาใจเนาะ
เหมือนแบบเมินเราอ่ะ หนูไม่ค่อยชอบแบบง้ออะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยมาตอนเนี้ยมันบีบบังคับ
อืม เออ อ่าฮะ
บีบบังคับเราให้เราต้องทำแล้วเราก็แบบ
มันต้องทำแล้วเนาะ
ไปนึกถึงแม่ที่แบบเคยขายของตอนเด็กๆเราไม่เคยช่วยอะไรแม่เขาเลยเขาก็ทำของเขาขายปลาขายกับข้าวขายอะไรหนูก็
อืม
ไม่ช่วยพ่อดุก็ไปแล้วก็กลับ
เออเออ
แม่
รู้ซึ้งยังตอนนี้รู้ซึ้งยัง
แต่วันนี้
รู้แบบสุด
รู้ซึ้งไหมวันนี้รู้ซึ้ง
อ๋อ
ซึ้งสุดๆเลยแม่ คือแบบมันเหนื่อยมันท้อมันทุกอย่าง
อ๋อ
ไปหาแม่ไหมเวลาเหนื่อย
ไปครับ
เคยไปร้องไห้กับแม่ไหมลูก
เคยครั้งนึงคือแบบครั้งเนี้ยคือครั้งหนักสุด
อืม อืม
คือมันแบบ มันท้
อืม
อที่สุดตรงที่ว่าเราเคยมี
มีรายได้
รายได้เคยทำงานเคยทำนู่นนี่นั่นแต่วันหนึ่งเรามาขายของ
อืม อืม อืม
80 20 30 แล้วเราก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราไม่รู้ว่า
อืมอืม
มันจะได้เมื่อไหร่ที่เราเคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดท้อ
อืมอืม อืม
ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เอาของเนี่ยที่เราทำต้องไปส่งแม่แล้วก็แบบอยากจะกอดก็ไม่กอดไม่กล้ากอดเพราะว่า
โควิด
โควิดก็เลยแบบแม่แบบเหนื่อยท้อไม่รู้จะทำยังไงเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรสู้ต่อไปพยายามอย่าท้อ
อืม อืม
ทำมันไปเดี๋ยวมันก็ดีเองนู่นนี่นั่นเราก็เลยแบบ
อืม
หนูขออันนี้
หนูขออะไรจากแม่มา
ขอ
ตัวแทนขอของแทน
ตัวแทนคือแบบเราไม่เคยขอเขาเลยก็คือขอผ้าถุงแม่
โอ้ โอ้
ใช่
พี่ตาขาน้องเอามาให้เราดูด้วย
โอ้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 น่ารัก
เอาชายผ้าถุงเอาผ้าถุงแม่มาทั้งผืนเลยแล้วก็ผ้า
นี่นะลูกเนาะ นี่คุณผู้
ใช่
ขาวม้า
ชม
แม่ปกติแม่เขาจะเป็นคนตัวใหญ่เขาก็แบบจะไม่ค่อยใส่ผ้าถุง
พ่อ
อ๋อ
เขามีอยู่ผืนนึงอยู่หน้าบ้านเขาก็มาเดี๋ยวแม่เอาให้เขาก็สวมหัวให้เรา
อ๋อ
เนา
อ๋อ
เขาตอนแรกเขาจะไม่สวมเราก็แบบอ่ะสวมหน่อยนึงเราก็เอามารับมา
ะ แล้วมีผ้าขาวม้าด้วยนะลูกเนาะ
อืม
ถ้าเขามาคือไปขอพ่อ
อ
ทีหลังก็คือืแบบ
พ่อ
ม
อยากได้ทั้งพ่อทั้งแม่เอาไว้
พ่อแม่อยู่ที่ไหนเนี่ยลูก
อยู่นครนายกครับ
อ๋อไม่ไกลมากนะลูกเนาะ
นี่แล้วก็มีพวงมาลัยเนาะไว้วางบูชา
โอ
ใช่
เนาะ
้น่ารัก
อันนี้ก็คือย่าก็เพิ่งเสียไปก็เลยแบบ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นอะไรเสื้อปะลูก
เสื้อย่าครับ
ที่ย่าท่านใส่อะเนาะ
ใช่
อยากลองชิมกระท้อนดูลูกจ๋า
เจ
ได้ครับ
แม่พูดตรงๆเลยนะ
เออ
โอ้โคตรอร่อยเลยเจจ๋า
กินได้กินได้ส่วนนิดหน่อย
คุณผู้ชมในระหว่างที่เจทำนะนี่ดูสิเขาปราณีตมากเลยเขาหาเจอแล้วอะ
จ้ะ โอ้ยคล่องมากลูกเอ้ย เออ เจยาวลูกของกินเนี่ยยาวลูก
เนาะ
เนาะ
จริงหนูก็คิดว่า
ใช่
ทำอะไรก็ได้มันเป็นของกินอ่ะ
ถ้ามันหมดหน้ากระท้อนอะเจทำไงอะ
ก็จะมีตัวสละกับส้มโอ
ส้มโอที่มันมีตลอด
เออฝรั่งฝรั่งอะนะลูกนะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่กระท้อนหนูก็ว่าน่าจะมีตลอดเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเกษตรกรน่ะเขา
เออ
เขาวนกันปลูกอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับมัน
เออ
หนูลองหาดู
มาแต่ละที่แต่ละทางครับ
ใช่คุณผู้ชมเห็นน้องแล้วมีกำลังใจไหมดูแบบมีกำลังใจนะ
เออ จริงคุณแม่
อย่างน้อยชื่นชมในหัวใจของเขาที่
อือหือ
เขาเหนื่อย
แต่เจ๊แข็งแกร่งนะ
เขาเหนื่อยเขาท้อแต่ข้างในเขาแข็ง
แข็
ใช
แรงเขาก
งแรง
่
ลับไปหาพ่อกลับไปหากำลังใจกลับไปหาของสิริมงคลที่คนไทยเราเป็นวัฒนธรรมเป็นรากเหง้าของเราแต่พอดูดิต้องใส่ถุงแบบต้องบี้อย่างนั้นใช่ไหมลูก
ไปชาร์จแบต อ่า เออ
ใช่ครับ
ต้องให้มันแบนนะแม่
แล้วก็ใส่นี
อ๋อ
ใช่
่น่ารัก
นี่แล้วก็แพ็คเห็นไหมเนี่ยทำต่อไปเป็นกำลังใจให้กันคุณผู้ชม
เจ๊เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊เราฝากร้านได้ไงลูก
เรา จะสั่งได้ที่ไหนลูกจ๋า
ก็เข้าไปที่แฟนเพจนะครับก็คือเป็นหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
อ่า
หวานพิมพ์คำว่าหวานเจี๊ยบเลยครับ
แล้วขึ้นเลยเนาะ
อ่าฮะ
ขึ้นเลยครับก็จะมีผลไม้ทรงเครื่องผลไม้ลอย
ขึ้นเลย จ้ะ
จ้ะ
แก้วที่เราเอามาโชว์ตรงนี้ครับ
จ้ะ เออเออ
อืม
แล้วก็อีกเพจหนึ่งก็คือฝากถ้าใครจะแต่งงานมีลูกมีผัวหรืออะไร
เออ
จ้ะ
ยังไง หนูรับหมดเลยก็
งาน บวชอะไรอย่างเงี้ยนะลูกเนาะ
แต่งสวดบวชตายหนูรับหมด
อะไรวะเดี๋ยวนะแต่
แต่งสวดบวชตาย
บวชตายเออ
คุณแม่จะอยู่ในประเภทไหน จะแต่ง
กูจะบวชแล้วแหละ
งานบวชก็มีงานบวชเราก็รับพอทำเครื่องบวช
นะลูกเนาะ
ครับ
เงี้ยได้หมดเลย
เออ
แต่งสวด
แต่งสวดบวช
สวดบวช
บวช
ตายติดต่อเพจนี้คุณ
ตาย
เจเจ
ผู้ชมเราขึ้นให้แล้ว
JJ The Wedding ครับ
ใช่เราขึ้นให้แล้ว JJ The Wedding พร้อมกับเพจ
เจเจ The Wedding หวาน
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบ
นะ
พวกกระท้อนทรงเครื่องผลไม้ทรง
อร่อยมากคุณผู้ชม
นะ
อร่อยสะอาดคุณผู้ชมขาเดี๋ยวนี้เด็กๆทำอะไรพวกนี้เก่งเนาะอยากได้ครึ่งหนึ่งของ JJ มาอยู่ในตัว
เจ๊อยู่กลางเลยลูกจ๋า เขาเก่งนะ
เนาะแม่เนาะ
เราอ่ะ
เจเชื่อแม่ไหมว่าแม่ว่าอย่างเจเอาตัวรอดได้ใน
เออ
ใช่
จริง
สถานการณ์โควิดเนี่ยเพราะเจเป็นคนเก่งและเจเป็นคนที่มีฝีมือแม่พูดได้เลย
ใช่ สุดยอดเก่งมากวันนี้ขอบคุณเจเจ
เก่ง
ขอบคุณลูกขอบคุณนะ
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอาอย่างนี้เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องงานบวชงานบุญแล้ว
อือหือ
จ้า
อยากจะชวนคุณผู้ชมทำบุญทำกุศลนิดนึงซึ่งอยู่บ้านเนี่ยก็สามารถที่จะทำบุญได้
ได้
ค่ะ
แค่คุณผู้ชมโทรศัพท์นะคะสั่งออนไลน์แล้วของก็ส่งถึงบ้านและได้อิ่มบุญอีกด้วย
นะ
นั่นก็คือของที่ระลึกการกุศลค่ะจากมูลนิธิรามาธิบดีขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะคะใส่กระท้อนก็ได้นะเจเจ
นี่ไง มีอะไรบ้างคะ ได้เลยค่ะคุณแม่ อ่า
ใช่
ค่ะ
นี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่น่ารัก
น่า
ได้ลูก
น่า
รักมี
พอดีเลย
รักครับ
เป็นกล่องข้าวเป็นกล่องน้ำเป็นเสื้อยืดเป็นของใช้
เออ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถซื้อเป็นของฝากเป็นกระเป๋าผ้าซื้อเป็นของฝากหรือของที่ระลึกให้กับคนอื่นๆคนที่คุณรักได้
มีแมสด้วย อืม
แล้วเงินที่ได้จากการขายของเหล่านี้ก็จะสมทบทุนที่มูลนิธิรามาธิบดี
อือหือ
สำหรับไปซื้อเครื่องอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์
อุปกรณ์การแพทย์
อือหือ
ช่วยผู้ป่วยผู้ยากไร้ค่ะสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างพี่ไฮจ๋า
ใช่ค่ะ ติดต่อได้นะคะที่022012222จ้ะ
ขึ้นให้เลยค่ะจริงๆราคามีตั้งแต่49 บาทจนถึง350 บาทก็คือเป็นการทำบุญทำกุศลร่วมกันค่ะ
อืม อืม
หรือจะเข้าไปใน www.ramafoundation.or.th ค่ะ
อืม
ไลน์ก็ได้ใครถนัดไลน์ก็ไลน์นะคะมีแอดนะคะรามาฟาวเดชั่นค่ะ
นี่ชวนเจเจทำบุญด้วยลูกเนาะคะ
นะ
เนาะขอบคุณเจเจมาก
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ลูกค่ะขอบคุณคร
จ้าเจเจ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากเลัยนะอร่อ
บ
ะ
ยมากเลยลูกช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อนะคะกับแขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้เขามีวิธีดีมาฝากคุณผู้ชมด้วยแหละสักครู่นะคะ
จ้ะ
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
อ้าวคนที่อยากมีผัวฟังทางนี้ เอาแบบนี้ทั้งอยากมีและไม่อยากมี
เออ
ค่ะ
พี่ไฮเป็นพี่ไฮอยู่ในโหมดอยากมี
ไม่หรอกคุณแม่หนูก็เล่นไปอย่างนั้นแหละ
อ๋อเหรอ
บางทีก็เบื่อเบื่ออยากอยาก
ต้องฟังคนนี้เลยค่ะพี่อ้อยนภาพรค่ะสวัสดีค่
สลับกัน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะด้วยความคิดถึงพี่ๆทุกคน
ดีเจพี่
คิดถึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้อยดีเจพี่อ้อยของน้องๆ
ค่ะเป็นไงคะปัญหาอยากมีกับปัญหาไม่ค่อยอยากมีแต่ถ้ามีก็ต้องมีความสุขเนาะ
ใช่
ถ้ามีแล้วไม่สุขก็ไม่เป็นไรค่ะโสดก็ไม่ได้ทุกข์เท่าไหร่ใช่ไหมคะพี่ไฮ
ใช
จริง
่
เนาะอะไรอย่างนั้น
เออเออเออ
ใช่พี่ออยพูดถูก
ชอบคำแนะนำอ่ะ
ค่ะ
เออ
ก็จริงๆแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาผู้หญิงทำมาหากินนะคะพี่ไฮ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนที่นั่งฟังปัญหาความรักของผู้คนเยอะแล้ววันนี้เราต้องยอมรับว่าเรื่องสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องที่ทุกคนแบบว่ากังวล
อือหือ
นะคะแล้วผู้หญิงเราหรือจะเป็นเพศไหนก็ตามทีค่ะจริงๆไม่ต้องอะไรมากมายค่ะกินดีนอนดีและถ่ายดี
อืม
จริงๆนะพี่กินดีเราเลือกได้ นอนดีก็แบบเฮ้ยสวดมนต์สิแต่ขับถ่ายเนี่ยแล้วแต่วัน
อืม อืม
เช่นถ้าเป็นวันไหนก็ตามที่เรามีภาวะเครียดมากๆหรือว่าวันไหนก็ตามทีที่เรารู้สึกว่างานเราต้องเช้าอะระบบกระบวนการทั้งหลายทั้งปวงมันจะแบบมันจะไม่
เออ เนาะ
จริง
ค่อยแบบ
ใช่ใช่พี่อ้อย
จริง ไม่มาตามเดิมไม่มาตามสั่งเออ
มันสั่งไม่ ถูกต้องค่ะและบางทีนะคะการที่ถ้าขับถ่ายไม่ดีปั๊บอะอารมณ์เสียในแต่ละวันก็มี
อารมณ์เสียจริงๆจริงๆ
เออ
ใช่ค่ะเราเลยต้องหาตัวช่วยและตัวช่วยมีเยอะแยะมากมายคือไม่ใช่แค่ตัวเราอย่างเดียวนะคะคุณแม่เองก็เป็นคราวนี้ก็เลยบอกว่าแม่ตอนนี้เจออันนึงนะมันน่าสนใจคือเป็น
ครับ
อ่า
ไฟเบอร์เลยแม่กิน
ค่ะ
อ่า
ไฟเบอร์เลย
ค่ะ
นะคะก็มาเจอตัวนี้คือไฟเบอร์แลกเอส
อ่
ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือรสชาติของมันอะเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เป็นของมีประโยชน์เราจะคิดว่ามันไม่อร่อยพี่ไฮเคยเป็นมาที่รู้สึกแบบ
า ค่ะ ใช่
กั้นใจหน่อยดีมันมีประโยชน์นะแต่อันนี้ค่ะมันเป็นกลิ่นมะม่วงไฟเบอร์แลกเอสกลิ่นมะม่วงและเนี่ยมันแบบว่าแค่ซองเดียว
อืม ฮะ
กินวันละซองเลยค่ะวันละซองเดียวเอง
ตอนไหนพี่อ้อยจ๋า
เช้าก็ได้บางคนชอบเช้าบางคนชอบตอนก่อนนอนค่ะพี่
ตอนไหนเช้าเลยเย็น
อ่า
หนุ่มแหม่ม แล้วแต่และเสร็จปั๊บพอเราชงเข้าไปเสร็จปั๊บนึงเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราจะขับถ่ายได้ง่ายขึ้นแต่อย่างหนึ่งคือมันมีประโยชน์เพราะว่าในนี้คือผักผลไม้45ชนิด
ฮะ
กิน
ซองเดียวเนี่ยเหรอ
ซองเดียวค่ะพี่กินยังไงก็ตามวันละ45ชนิดพี่จะกินยังไงแต่อันนี้มันสกัดมาให้แล้วรวมไปถึงมันจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตมีพวกโปรตีนด้วยอย่างน้อยมันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรารู้สึกแบบนั้นก่อน
อืม
แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องเลือกที่ถูกจริตของเราเช่นหนึ่งมันก็ต้องอร่อยมันมีกลิ่นของมะม่วงอย่างที่บอกและหน้าร้อนๆอย่าง
ค่ะ
อืมอืม
เงี้ยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือข้างในมันมีทั้งสารสกัดของใบแปะกล้วยมันมีไซเลียมฮัสก็จะเป็นการขับถ่ายที่สะดวกมากขึ้นสบายมากขึ้นและมันก็ง่ายมากเช่นเราก็ไม่เอาน้ำแค่ประมาณเนี้ย
อืม ค่ะ
นะคะน้ำเสร็จปั๊บ
แนะนำต้องเป็นน้ำเย็นๆนะมันจะอร่อยล้ำขึ้น
อ๋อเหรอเหรอ
ทำสมูทตี้ก็ได้พี่หนุ่มแหม่มใช่
ไปอีกนะรสชาติจะว่นขึ้นไปอีกนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่คราวนี้เนี่ยอันนี้กระป๋องก็ให้ไปด้วยนะคะวันนี้ทุกคนคะรอฟังนะคะเพราะกระป๋องมันเลิศมากจริง
ใช่กระป๋องเลิศมาก
เออ
ๆนี่เราใส่ของเราเลย1ซอง ใส่ลงไปเลยค่ะเราหมุนก่อนเราหมุนให้เรียบร้อยก่อนค่ะคราวนี้เราไม่จำเป็นจะต้องแบบอย่างเงี้ยค่ะเราก็ออกกำลังกายไปแล้วก็ปล่อยมันค่ะกด1 2 3ปั๊บหนึ่งมันก็จะปั่น
โอ้ย
มันก็จะเลิศเลอตามสไตล์มันคือแบบว่าเราจะแบบเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างนี้
น่ารัก
ง่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเช็คเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องความหวานนะคะมันเป็นสารแทนน้ำตาลแล้วก็ใน1ซองเนี้ยมันมีอยู่แค่30แคลอรี่เท่านั้นคราวนี้อยากให้ชิมขออนุญาตถอดแมสแวบดึงนะคะฟรึบหนึ่งนี่
ทุกคนตอนนี้มี
รสชาติอร่อย
ค่ะทุกคนสามารถที่จะรับประทานของตัวเองได้
ได้เลยค่ะ
พี่ไฮจะช่วยเขย่าก็ได้นะคะ
หอมมะม่วง
ใช่ในนี้มีไฟเบอร์ถึง10,000 มิลลิกรัม
โอ้
ใช่แล้ว เห็นไหม
อร่อยมาก
มันอร่อยมากค่ะ
น้ำผลไม้น้ำมะม่วง
ใช่ใช่
สดชื่นดีจัง
แล้วมันจะสดชื่นใช่แล้วค่ะ
รสชาติดีการันตีเลย
ใช่ค่ะ
อร่อย
วิตามิน B2 สูงเป็นประโยชน์ต่อร่างกายเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่อยากจะเสียเวลาเยอะๆในแต่ละวันเราก็ใช้1ซองต่อวันแต่อย่าลืมนะคะอาหารเพื่อสุขภาพของเราก็ยังต้อง
ทาน
และกินอาหารที่ดีนอนเยอะออกกำลังกายเยอะแค่มันมีตัวช่วยนะคะแล้วก็อันนี้ย้ำนะคะว่า30แคลอรี่จริงๆแต่วันนี้มันเป็นพิเศษนะคะเวลาที่เราจะซื้ออะไรพวกนี้เนี่ยยกไปเลยค่ะ3กล่อง อันนี้ก็ได้ไปแล้ว1เดือน
1 เดือน
1,590 บาทแต่ไหนๆมารายการพี่ๆที่หนูคิดถึงวันนี้โปรพิเศษมาก
โอ้ยโปรพิเศษ
โปรพิเศษมาก
จัดมาพี่อ้อยอยากฟัง
จ้ะ กัดจะโปรเลยใช่ไหมคะซื้อ3แถม4อันนี้3กล่องนะคะแล้วเราก็ยังมีไฟเบอร์แลกซึ่งเป็นเลมอนด้วย อันนี้ซื้อไปมีทั้งแบบที่เป็นเลมอนเอาไปอีก3เป็น6แล้วนะคะรวมไปถึงแก้วปั่นอัตโนมัตินี้ด้วยเพราะฉะนั้นซื้อ3แถม4ในราคา 1,590 บาท ถ้าเราหารออกมาจริงๆอ่ะวันละ20 บาทเองค่ะใครก็ตามที่อยากได้นะคะง่ายๆเลยตอนนี้ค่ะ 02-114-6244 นะคะ 02-114-6244 โทรได้เลยหรือจะไลน์ก็ได้นะคะที่ @vr24 อ่ะง่ายๆแบบนี้นะคะเซตนี้อย่างที่บอกซื้อ3แถม4กินได้เลย2เดือน
โอ้ยคุ้มอ่ะ
ใช่แล้ว
คุ้มเกินคุ้ม
ค่ะ
1,000 กว่าบาทเองคุณผู้ชมค่ะ
พี่อ้อยมีในเซตเนี้ยมีได้อะไรบ้างนะอ่ะ
อันที่3
นี่3กล่อง
ไฟเบอร์แลกเอสมะม่วงนะคะและยังได้ไฟเบอร์แลกเลมอนไปอีก3
โอ้อีก3
แล้วก็แก้วปั่นอัตโนมัติใช่แล้วค่ะแบบไม่ต้องชงเอง
ทั้งหมด7ชิ้นแบบพี่
ใช่แล้วค่ะ ซื้อ3แถม4ทั้งหมด7ชิ้น 1,590 บาทสำหรับผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้โทรเข้ามาได้ย้ำเบอร์อีกรอบเนาะ02ค่ะ114 6244แล้วก็ LINE แอดนะคะ VR24 แล้วคุณจะรู้ว่าจะได้ยากเหมือนที่เราคิดค่ะ
จริงๆแล้วระบบขับถ่ายเป็นสิ่งที่สำคัญ
สำคัญมากค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวอาภาจัดเลย1ชุด
อันนี้ก็ได้2เด้งนะบอกให้ก็ได้2เด้งนะ
ได้เลย
และแก้วก็ดีดีคุณผู้ชมแก้วปั่นดีมากเลย
แล้ววันนี้นะคะถ้าซื้อไฟเบอร์แลกเอสนะคะ3กล่องค่ะในราคา 1,590 บาทที่นี่ที่เดียวเลยนะคะซื้อ3แถม4ค่ะไฟเบอร์แลกเอสนะคะมะม่วงจะมีไฟเบอร์แลกนะคะสำหรับมะนาวเอาไปอีก3รวมไปถึงแก้วปั่นนี้ด้วยราคาเต็มๆ 4,070 บาท ลืมราคานั้นไปวันนี้ 1,590 บาทเท่านั้นนะคะ เฉลี่ยมาวันละประมาณ 20 บาทเท่านั้นเอง แต่ต้องรีบโทรนะคะที่เบอร์นี้เลยค่ะ 02 ค่ะ 114 6244 หรือว่าจะ add ไลน์นะคะที่ @vr24 เซตนี้คุ้มมาก 2 เดือนค่ะ
ขอให้โทรทันนะคุณผู้ชมขาเราต้องจัดนะ
ค่ะใช่แล้ว
วันนี้มาให้หายคิดถึงขอบคุณดีเจพี่อ้อยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะดูแลสุขภาพค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่อยากทุกข์กับความรัก จงทำงานหนักแล้วซื้อกินเอง ซื้อกินเอง
วันนี้ลาไปก่อนผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ